ทักทายคือเก่าจ้า มื้อนี้เป็นโอกาสดีนะคะ ว่างค่ะทุกคน ก็เลยมาเฮ็ดแนวอยากแนวกิน ก็ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งตามๆ กันเลยจ้า มื้อนี้สิได้เมนูอิหยังติดตามรับชมกันเลยจ้าทุกคน เป็นเมนูบ้านๆ นะคะ บ้านแบบใดวะติ บ้านแบบคือบ้านๆ เลยจ้า มื้อนี้สิเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้ม พอดีเขาเจ้าให้ปลาข่อมาจ้า ปลาข่อก็คือปลาช่อนเด้อพี่น้องเด้อ เมย์ก็สิเอามาแกงใส่หน่อไม้ส้มแบบสับจ้า ที่ได้จากชัยภูมินะคะ ที่น้องแฟนเมย์เพิ่นกลับบ้านแล้วเพิ่นเอามาฝากจ้า ก่อนอื่นเมย์ก็ตั้งหม้อบ่ต้องเดือดก็ได้จ้า แล้วก็เอาตะไคร้ใส่จ้า เบิ่งหน่อไม้สับแบบอ่อนๆ นะคะ อันนี้นะคะ ทางชัยภูมินี่หน่อไม้เพิ่นสิแซ่บเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นหน่อไม้ฮวกเด้อจ้า หน่อไม้ฮวกเขาเจ้าเฮ็ดส้มแหมจ้า เขาเจ้ายัดขวด บอกเลยค่ะ หน่อไม้อันนี้แซ่บแซ่บพี่น้อง ส้มอำลำพอดีพอดีจ้า อ่อนๆ ซะ บัดนี้เมย์ก็เอาหน่อไม้ลงก่อนเด้อค่ะ แล้วก็เอาเครื่องเฮาลง เครื่องก็บ่มีหยังหลายค่ะ ตำบักพริกแล้วก็หอมนะคะ พอบุๆ เปๆ แบบใดล่ะ หยาบๆ นั่นล่ะพี่น้อง เอาใส่ลงไปนะคะ ให้น้ำเดือดแบบนี้เลยจ้า เดือดกะคนแหน่จักหน่อย พี่น้องสิสังเกตบ่ คันหน่อไม้มันอ่อนมันสิอั่วรั่วเลยเด้อจ้านั่น เห็นบ่ มันจะเป็นอั่วรั่ว มันจะเป็นขาวเด้อค่ะพี่น้อง แกงนี่แซ่บแซ่บเด้อ ตั้งหม้อนะคะ ให้ฟดให้แบบนี้นะคะ แล้วก็เมย์ก็สิเอาปลาข่อลงไปจ้า มื้อนี้เพิ่นให้ปลาข่อมาโตบักใหญ่พี่น้อง แล้วก็มีติดปลาสลิดนำมาโตหนึ่ง ก็เสียดาย มันก็สิถิ่มก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยใส่นำกันเลยจ้า ผู้ใดแน่เนาะ มักคือกันบ่เนาะ แกงหน่อไม้ส้มนี่หนูมักมักพี่น้อง ลางคนก็ใส่ไก่ใส่หยังก็ว่าไปเนาะค่ะ แต่ว่าหนูก็บ่อยากกินไก่แหมจ้า เพิ่นเอามาให้เนาะค่ะ ปลาข่อโตบักใหญ่นี่ก็เลยจัดแจงแกงใส่หน่อไม้ส้มนี่แหล้ว แนวมันแซ่บจ้า เวลาเฮาซดนี่มันสิคล่องคอดีเด้พี่น้อง มันสิออกส้มๆ บางคนนะคะเฮ็ดเมนูนี้นะคะก็สิใส่ปลาแดกปลาร้าไปแล้ว แต่ว่าหนูนะคะ ลองใส่เบิ่งแล้วค่ะ หนูบ่มักใส่ปลาแดกเด้อค่ะ ถ้าแกงหน่อไม้ส้มแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ หนูบ่มักค่ะ หนูบ่มักใส่ปลาแดก หนูว่ารสชาติมันจะออกอีกแบบหนึ่งเลยถ้าใส่ปลาแดกเนาะพี่น้อง แม่นบ่ใส่ อันเมื่อกี้นะคะ ก็ปรุงด้วยเกลือนะคะ กับผงชูรสค่ะ ผงชูเฮานี่สิใส่น้อยใส่หลายก็แล้วแต่ผู้ใดก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ หนูก็สิใส่ส่ำนั่นล่ะ พอนัวๆ นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ มีแค่นี้เลยค่ะ แกงหน่อไม้ส้มของหนูนะคะ ทุกคนสูตรไผสูตรมันเด้อจ้ะ บ่มีแบบว่าสูตรตายโต แล้วแต่ไทบ้านไผสิมักแบบใดใส่แบบใดสามารถใส่ได้เลยจ้า เมก็ปล่อยให้หม้อเดือดไปแบบนี้ ฟดจักหน่อยจ้า แล้วก็เคี่ยๆ เพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พอบ่ให้เพิ่นแบบว่าค่อนอยู่หม่องเดียวกันหั้นนะ คนแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็คนหลายก็บ่ได้เด้ค่ะ เพราะว่าปลามันสิเปื่อย ก็รอนะคะ ก็คนพอหน่อยๆ เนาะ ปลามันสิคาวเนาะพี่น้องเนาะ ก็รอให้เพิ่นเดือดแบบนี้ ให้เพิ่นสุกล่ะจ้า บอกเลยจ้ะพี่น้อง เมนูนี้นะคะ กินบ่มีเบื่อเด้พี่น้อง แต่ว่าคันแนวอันปวดแข้งปวดขานี่ โอ้ย สุดเท่านั้นเด้อจ้ะ หน่อไม้ส้มนี่ <laughs> เป็นเกาต์เป็นหยังนี่พวกเจ้าเอ้ย บ่อยากสิเว้าเลยจ้า เมก็สิตัดอันฟองนี่ออกแหน่จักหน่อยนะคะเนาะ เป็นฟองก็ตักออกพี่น้อง นี่ล่ะ ผู้ใดเป็นเกาต์เป็นหยังอย่าไปหากินดูเด้อ มันปวดเด้อพี่น้องเด้อ ผิดท้องผิดไส้ เป็นกระเพาะกระเพาะไป หน่อไม้ส้มนี่ แต่ว่าเป็นหยังมันคือแซ่บแท้ ก็ต้องมีล่ะผู้เป็นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็อดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อิ๊ว เว้าไปเว้ามาก็น้ำลายไหลล่ะค่ะ หลังจากนั้นเมก็สิใส่ลูกโดดนะคะ ใส่ลูกโดดเข้าไปพี่น้องเอ้ย แล้วก็ซิมเบิ่ง ได้รสชาติที่ชอบนะคะทุกคน นัวๆ เค็มๆ นั่น มันจะออกเค็ม มันก็บ่ได้ออกเค็มดอกค่ะ มันจะออกนัวๆ ส้มแหน่จักหน่อย มีรสเค็มนิดนึง หยังซี้ แกงหน่อไม้ส้มหนูสิบ่แกงเผ็ดเด้พี่น้อง เพราะว่าเฮามีลูกโดดใส่อยู่หั้นนะ พอเฮาซิมเสร็จสรรพแล้ว ป๊าด ผักอีตู่พันปีพี่น้อง ดำๆ ก็ใส่โลดเด้พี่น้อง พอให้มันได้หอมๆ นะพี่น้องเนาะ คันมีต้นหอมใส่ก็แฮ่งดีจ้า ก็แค่นี้ล่ะค่ะ แนวกินน่ะมันบ่มีหยังยากดอก ปิดไฟเรียบร้อย เตรียมพร้อมบัดทีนี้ แค่นี้ก็จบละค่ะ แกงง่ายๆ ค่ะ ไผใส่ปลาแดก อันผู้ใดทักว่าคือบ่ใส่ปลาแดก บอกไว้เลยค่ะ หนูบ่ใส่จ้า หนูบ่มักรสชาติที่ใส่ปลาแดกนะคะ ถ้าแกงหน่อไม้ส้มเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตกลืนน้ำลายแหน่จักหน่อย เนี่ย หน่อไม้ก็เป็นอ่อนๆ อ้วนรั่วขาว เบิ่ง ตอนปลาก็ตอนบักใหญ่ มาเด้อ มากินนำกันจ้า